สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครูกวาง ชาแนล นะคะนำเสนอชอช้างที่ไม่มีรูปของสระอะนะคะไม่ประวิสัญชนีนะคะแต่ออกเสียงอะครึ่งหนึ่งนะคะเป็นคำกลอนนะคะซึ่งซึ่งนะคะบางท่านก็ ท่องมาแล้วรับทราบมาแล้วนะคะบางท่านก็ยังไม่รับทราบนะคะ ก็ขอทบทวนนะคะและขอเป็นคำกลอนนะคะจะได้รับทราบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคำกลอนจะได้จำได้ด้วยนะคะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ชะนวลชวนชะนางชนะข้างเชียงชบา ชะมดชะม้อยตา แลชะไม้ชะไมเหมือน ชนิดชิดชนัก ชะอุ่มหนักชะอ่ำเตือน ชะอื้อชะวานเยือนชะโลมใจให้ชะโลมนะคะ จะได้ นำไปใช้ไม่ปะปนกับรูปของชอช้างที่มีรูปของสระปาวิสัญชนีนะคะอันนี้เป็นชอช้างที่ไม่มีรูปของสระและไม่ปะไม่ปาวิสัญชนีนั่นเองนะคะออกเสียงอะครึ่งเดียวนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชะนวลชวนชะนางชนะข้างเชียงชบา ชะมดชะม้อยตา และชะไม้ชะไมเหมือน ชนิดชิดชนัก ชะอุ่มหนักชะอ่ำเตือน ชะอื้อชะวานเยือนชะโลมใจ ให้ชะโลมนะคะ วันนี้ก็ช่องครูกวาง ชาแนล ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ท่านติดตามรับชมรับฟังนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ